นู่นนะคะ สาวนะคะ สาวหนึ่งนะคะ หนูดี หนูดีมานี่ลูก เล่นกันค่ะ เล่นกัน ชอบ จะเล่นกันได้นานแค่ไหนลูกหมีไม่ค่อยชอบเล่นกับใครนะคะ เดี๋ยวก็ไม่เล่นแล้ว คนสวย คนสวยไปไหนลูกเนี่ย ไม่เล่นแล้ว ไม่ชอบ ไม่ชอบเล่นกับใคร นี่ก็ตามนะคะ ตาม ตามนะคะ ตามค่ะ หนู ไม่เอาลูก มือสั่น ต้องค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน โอ้โห แสนดีหนูอ้วนเยอะมากเลยนะเนี่ย หนูอย่าไปนี่ลูก หนุ่มหล่อนะคะ หนุ่มหล่อในทุ่งหญ้านะคะ อันนี้ก็เดินอ้วนเลยนะคะ สาวอยู่หนึ่งนะคะ สาวสวยนะคะ สาวสวยมาก ลูกสาวบ้านนี้สวย ลูกหมีนะคะ ลูกสาวบ้านนี้ลูกหมีสวยมาก ขาวสะอาดสะอ้าน ปาก ปากจมูกเป็นสีชมพู บ้านนี้ลูกชายหล่อค่ะ บ้านปุ๊กลูกชายหล่อนะคะ นี่นะคะ เสือดำเลยนะคะ เสือดำ อ้าว อย่าเล่นไอ้นี่แกล้งพี่ที่ลูก หนูดีอย่าแกล้งพี่ลูก ดูหางดิ <laughs> เล่นกัน เพิ่งปล่อยออกมาค่ะ เพราะว่าฝนมันตก แล้วก็หนีเที่ยวนะคะ หนีเที่ยวไปหลังบ้าน ปุ๊กกลัวงูนะคะ กลัวงู มาลูกมา เร็ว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 ไป